สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการจ่าย นะครับชำระบิลตัวของ เน็ต AIS หรือค่าโทรศัพท์นะครับของ AIS ผ่าน Shopee นะครับ เพื่อให้ได้ cashback คืนนะครับ มันจะมีจังหวะและเวลาของมันอยู่ นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
วิธีชำระบิล โทรศัพท์รายเดือน AIS ให้ได้ cashback จาก Shopee เข้าที่ Shopee เราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีโปรโมชั่นมาใหม่ขึ้นเป็นประจำนะครับ ให้เลือกหน้าแรกดูคุณลองค้นหานะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ นี่มันจะเจอนะครับ 499 สูงสุดได้ 35 cashback ไอ้ 35 coin นะครับ รับคืน 7% ตรงนี้นะครับก็ได้ค่าไฟ ได้ค่าโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ จ่ายบิลได้ 40 ลองติ๊กไปก่อนนะครับ ติ๊ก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  เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจ่ายเป็นประจำนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าของฉัน แล้วก็มา Shopee e-Service เสร็จแล้วเนี่ยมาคำว่าเมนูสำเร็จตรงนี้มันจะมีตรงนี้อยู่ นะครับ ให้เรากดซื้ออีกครั้ง ถ้าเราเคยซื้ออยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้ายังไม่เคยซื้อนะครับ ก็ไปที่ ตรงนี้ จิ้มเข้าไปใช่ปะเสร็จแล้วแบบไปเลือก ที่เป็น บิลโทรคมนาคมป่าวะ ไปที่ AIS บิลนะครับ มันจะขึ้นเราใส่เบอร์เราไปแหละ AIS มันผูกง่ายนะครับ กับ Shopee นะครับ เสร็จแล้วให้กดตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เลือกเห็นไหม มันจะมีให้เลือกเราอาจจะเลือกที่ลดเยอะที่สุดน่าจะอันนี้แหละ หรือเปล่า ได้มา 35 คอยนะครับ กดชำระได้เลย การชำระบิลผ่าน Shopee ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่รหัสก่อน พอใส่รหัสปุ๊บก็จะเด้งมาหน้านี้ นะครับ เสร็จแล้วเรา เดี๋ยวรอระบบ มันรันนะครับ บางเดือนอาจจะได้ บางเดือนอาจจะไม่ได้ โอเค อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ